นี่คือคำสอนจากสมเด็จโตพรหมรังสี ในเรื่อง สี่ เคล็ดลับพลังบุญหนุนชีวิต ลองไปฟังกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง เคล็ดลับเรื่องการแผ่เมตตา การแผ่เมตตานี้เป็นการสร้างบริวาร เมื่อโยมอธิษฐานจิตจะสร้างอะไร สิ่งที่โยมแผ่ไปจะกลับมาช่วยโยมเอง ฉะนั้นเพื่อนๆต้องหมั่นแผ่เมตตากันนะคะ ข้อที่สองค่ะ ทำดีแต่ระวังติดกรรม ท่านสอนว่าอย่าเที่ยวทำความดี ถ้าจะทำอะไรให้กับใคร อย่าไปหวังผลว่าเขาจะตอบแทนเรา ถ้าโยมหวังผล โยมติดกรรมแล้ว เหมือนเราไปช่วยการงานเขา แล้วเราคิดว่าจะต้องให้ใครมาช่วยเราอีก เราก็ต้องช่วยเขากลับอีก มันจะเป็นวัฏฏะอย่างนี้ ถ้าเราทำหรือช่วยอะไรใครแบบไม่หวังผล เราก็จะไม่เป็นหนี้กรรมกัน ฉะนั้นเวลาทำดีเนี่ยอย่าหวังผลนะคะ เดี๋ยวจะติดหนี้กรรมกัน เคล็ดลับข้อที่สามค่ะ การเบิกบุญเก่า ท่านสอนว่าทุกครั้งที่โยมมีทุกข์เนี่ยให้นึกถึงผลบุญผลกุศลที่โยมเคยทำมา แล้วขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดา แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้เวรภัยทั้งหลายเนี่ยจงหายไป บุญเท่านั้นที่จะคุ้มครอง บุญเท่านั้นที่จะรักษา นี่คือคำสอนของท่าน เคล็ดลับข้อที่สี่ค่ะ พลังบุญสะสม ท่านสอนว่าลูกเอ๋ย ก่อนที่เราจะเที่ยวไปขอบารมีจากหลวงพ่อองค์ไหนเนี่ย เจ้าจะต้องมีทุนเป็นของตัวเองก่อน คือต้องใช้บารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ ค่อยไปยืมบารมีของคนอื่นมาช่วย มิเช่นนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เจ้าไปยืมมาเนี่ย มันล้นพ้นตัว เมื่อไปทำบุญกุศลมา ก็ต้องเอาบุญบารมีตรงนี้ไปผ่อนใช้หนี้เขาจนไม่เหลืออะไรติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไปในภพหน้า มันสร้างบารมีเอาไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเจ้าเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลา ทั้งฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า นี่คือคำสอนในเคล็ดลับข้อที่สี่นะคะ อย่าเที่ยวไปขอบุญบารมีใคร จงหมั่นสร้างบุญให้เป็นทุนของตัวเอง ไม่ว่าจะด้วยทาน ด้วยศีล และด้วยภาวนา ทั้งสี่เคล็ดลับนี้นะคะ คือคำสอนจากสมเด็จโตพรหมรังสี ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายทาม คณพศ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ